โอ้โหคงจื้อ เมื่อเธอบอกว่าเบื่อชุดกี่เผาอะ <laughs> เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGเฉียบ เฉียบ289ปรบมือครับ สำหรับใครที่ติดตามคลิปวิดีโอ FiveM ของช่องPRIMKUNGอยู่เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำต่อแล้วนะ รุ่นใหญ่ FiveM แก๊งโอริโอมันจะมาปิด OC ปิมมาดี <laughs> ตอนนี้เนี่ยกระแสเรื่อง FiveM โอ้โหหนักเลยถึงขั้นจะปิด FiveM กันแล้วคือเราต้องยอมรับครับว่า FiveM เนี่ยคือเกมที่แบบอิสระมันเป็นเกมอิสระเยอะมากจนบางครั้งผมรู้สึกว่ามึงก็อิสระเยอะเกินไปนะ <laughs> คือมันทำอะไรก็ได้ครับแต่ถ้าเรามองกันด้วยมุมมองจริงๆมองเข้าไปในเนื้อแท้จริงๆเนี่ยต่อให้ไม่มี FiveM ไอ้พวกแก๊งเนี้ยคิดเหรอว่าเขาจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้นึกภาพออกใช่ไหมครับผมว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมัน <laughs> ไม่ค่อยเกี่ยวกับเกมสักเท่าไหร่แต่หลายคนเนี่ยมองว่าเอ้ยก็มันเกิดใน FiveM ไงแล้วมันก็ลามออกมาด้านนอกผมว่า Roblox ก็มีโอกาสนะเพราะ Roblox ก็เปิดไมค์ได้ <laughs> ไม่รู้ผมชิวๆมันจะเปิดหรือมันจะปิดก็ได้หมดไม่แคร์อยู่แล้ว <laughs> เข้าสู่รายการเฉียบของเรา part นี้289นะครับเหมือนเดิมชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนนะครับอย่าลืมเข้าไป follow เข้าไปกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอด้วย ไป โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้กวนนะแล้วก็ไม่ได้แช่งด้วยนะถ้าเกิดโจรขี่มอไซค์มาหรือว่าวิ่งราวสร้อยเนี่ยคุณผู้ชมว่าระหว่างสร้อยกับคอเนี่ยอะไรขาดก่อนกัน อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โห แบบเส้นเนี้ยผมว่านะต่ำนะคุณผู้ชมนะ10 โล อันตรายนะคุณนะน่าถ่ายคอนเทนต์นั้นน่าจะเป็นของร้านทองด้านหลังนะครับโอ้โหเผลอๆใหญ่กว่าแขนน้องเขาเลย เฉียบอะกี่บาทครับเส้นนี้น้ำหนัก168 บาทเราตีราคาทองแบบทุ่นๆ168คูณ 44,000 อันนี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดนะเพราะว่าการทำลายแบบนี้มันต้องมีค่ากำเนิดแน่ๆเฉพาะน้ำหนักทองผมตีแบบกลมๆ7.4 ล้านเส้นเนี้ยกูว่ามี8 ล้านนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งไม่มีเด็กช่างแล้ววะฮะ
ฮะ
ล่าสุดนะกูเจอไอ้เหี้ยเว้ยเด็กเวรกลุ่มนึงอะนั่นมันชื่อแก๊งอะไรวะฮะแก๊งโอริโอ้เหี้ยอะไรเนี่ยฮะสัตว์ฮะมึงให้คนเคี้ยวบุหรี่เหรอวะฮะมึงให้คนเคี้ยวบุหรี่ฮะสัตว์กูจะเคี้ยวมึงให้หมดเลยเหี้ยเอา
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น นี่ไงนี่กูเคี้ยวมึงเลยเนี่ย แล้วกูเคี้ยวเลยอะดิ
เห็นไหมเนี่ยพวกมึงปากกู มึงฆ่าเหรอไอ้สัตว์ฮะ อยากเจอมึงไอ้เหี้ย เดี๋ยว
นี่
นี่กูจะบิดมึงกูเจอแล้วกูจะบิดมึง กู
เด็กบ้านเด็กบ้านนี่มันต้องอย่างนี้
ชิม
นี่ เหี้ย
กู
ทำไมเขาเล่นถึงตัวตนได้ขนาดนี้วะเนี่ย
ก็จะจุ่มดู
จุ่มนม
อยากได้ตั้ง
ก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันนะพี่เดี๋ยวฟันผุฮะ ผมบอกแล้วตอนนี้เป็นกระแสเลยเป็นที่พูดถึงเลยลามมันยังคลิป FiveM กูอ่ะเฮ้ยปิมสนับสนุนแบบนี้เหรอสนับสนุนอะไรกูเข้าไปถ่ายคลิปมึงอะไรกับคนอย่างกูเนี่ย มึงคิดว่าคนอย่างกูเนี่ยไปไล่มีเรื่องกับคนอื่นนะเฮ้ยน้องเฮ้ยน้องเขียวบุหรี่เขียวบุหรี่คุณตะคอกกูก็ตายแล้วไม่ต้องนักเลงหรอกกู เฉียบ เฉียบครับไม่ต้องนักเลงหรอก เฮ้ย
สแกนได้ไหมครับ
อ๋อลุงเอเป็นซันจิ
ลุงเอครับผม
เดี๋ยว แม่งเอ้ยเก่าจัดเลยเนี่ย เซ็กซี่ เฮ้ อันนั้นมันเด็กสแกนเอ เดี๋ยวนี้ซันจิไม่ทำอาหารแล้วเนี่ย โอ้ยล่าสุดสุกี้หน้าไหลแล้วนะโอ้โหนี่ไปไกลแล้วนะเอ อะไรไหลทำสุกี้กินแย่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  ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะผู้ชายคนนี้เอเด็กสแกนนะ เฉียบ เฉียบครับรีบดูฮะลุงเอเนี่ยไม่นานก็โดนสรรพากรหิ้วแล้วหยอกหยอก อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมอยากรู้ว่าเด็กเล่นอย่างนี้ทุกโรงเรียนไหม อ่ะสมัยนี้คือมีเล่นไก่อย่างนี้ใช่ไหมเอาเสื้อกันหนาวมาทำเป็นไก่แต่ยุคผมเนี่ยผมตีไก่กันที่โรงเรียนนะเราจะตีกันตอนประมาณ8 โมงเช้าคุณผู้ชมนะครับผมเราจะนั่งกันที่สนามหญ้าสนามหญ้าเนี่ยมันจะมีต้นหญ้าแล้วมันจะมีหัวแข็งๆเอามาตีกันใครหัวขาดคนนั้นแพ้เขาเลยตีไก่นะ <laughs> แก่จัด มันทำยังไงวะมันทำกันยังไงวะ ทำไงวะ ปวดหัว อยากเกิดเป็นไก่เลย เฉียบ พี่เป้เขารู้ไหมเนี่ยมึงทำอย่างนี้กันเนี่ย
ถ้าจะซื้อรถเนี่ยผมให้ซื้อ Honda อันนี้พูดกันตรงๆว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
Honda อ่ะเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ
แต่ช่วงนี้รถจีนมาแรงนะ
นี่ครับเซลล์ Honda อุดรธานีครับ นี่ครับ Honda อุดรธานีครับ
โอ้โห
นี่ครับ Honda อุดรธานีครับอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อกู
โอ้โห โอ้โห
นี่ นี่ครับน้องเขาขาย Honda ครับ
โอ้โห
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้โห
Honda Big Wing อุดรธานี by Nat นะครับ นี่เป็นไงมึง
โอ้โห
นี่นะฮะขายนี่ครับเฮาด้วยนี่เป็นไงส่งมอบเป็นไง นี่นี่นี่
โอ้โห Honda Wave 10 คันนะ โอ้ยเดี๋ยว
นี่นี่นะฮะ CRF
อ๋อเนี่ย
นี่เป็นไง
ไม่ได้สนใจเรื่องขายของเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ครับเซลล์ Honda อุดรธานีครับ
โอ้โห Honda Wave เลยสั่งมาสัก10 คันออกมาจอดเล่นหน้าบ้านนะแต่หนูต้องมาส่งเองนะ ขาวเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ สติบิมสติสติสติ โอเคสติมาสติมาเนียนเฮ้ย เฉียบ พี่ครับพี่ ปิดมาก่อนพี่ ครับโอ้ เสือนั่นน่ะไม่ใช่หมา แล้วทำไมถึงเปิดประตูไปเจออย่างนั้น ดูมันดิโอ้ย เสียใจหายหมด อากาศดีว่ะวันนี้ออกไปเดินเล่นดีกว่า กุญแจ เสือนี่ เสือนะเว้ยเสือนี่นะไทเกอร์ เฉียบ เฉียบครับแล้วมาเดินเล่นอะไรแถวนี้
เฮ้ยจ๋ามันกระจกเลยเหรอ
เขาขายอะไรอยากตามไปอุดหนุน
เกิดอะไรขึ้นอ๋อ รถเขาคุ้ม แล้วทำไมซื้อเยอะอะไรขนาดนี้แล้ว
โอ้โห โอ้โห ตุกตุกไหมพี่ โอ้โห
เฮ้ยจ๋ามันกระจกเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้น
มันเยอะเกินไง
อ๋อ เขาคุ้มแล้วทำไมซื้อเยอะอะไรขนาด
คือไม่มีที่นั่งแล้วคุณผู้ชม โอ้ย อ่ะที่เห็นเนี่ยตรงนี้ในตาเปล่านะมีพริกอันนี้น่าจะเป็นกะหล่ำปีตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นผักบุ้งจีนอันนี้ก็น่าจะผักบุ้งจีนเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นกระทงกระเทียมหรือเปล่าน่าจะอาหารตามสั่งนะ โอ้ย
นี้แล้ว
ไม่ค่อยอยากจะขี่หรอกมอไซค์อ่ะเมื่อย ออกตุกๆนู่น เฉียบเบาเบาเบา
ขอเป็นสำเนียงสกูบี้ดูค่ะ
เขาทำเสร็จกูไม่รู้ได้เหรอ
เสียงเจยุย
ฮะ
เสียงในหัวใจ
ฮะ
สุขสันต์วันตรุษจีนนะแจ็คกี้แต่ว่าปีนี้ไม่ได้เอาไปเลย
ฮะ
ฉันนะอยากจะได้เงินในอังเปาไปซื้อสกูบี้สแน็คแจ็คกี้สกูบี้ดูบีดูบีดู
เดี๋ยว นี่คนพากย์ปะเนี่ย เฮ้ยเขาเป็นคนพากย์ป่ะ
ขอเป็นสำเนียงสกูบี้ดูค่ะ
ใช่ไหมเขาคือคนพากย์ดิอย่างเงี้ย
เสียงเจยุย เสียงในหัวใจ
ฮะ
สุขสันต์วันตรุษจีนนะแจ็คกี้แต่ว่าปีนี้ไม่ได้เอาไปเลย ฉันนะอยากจะได้เงินในอังเปาไปซื้อสกูบี้สแน็คแจ็คกี้สกูบี้ดูบีดูบีดู
ใช่ใช่ ใช่เลย เนี่ยเห็นป่ะพี่คือคนพากย์เสียงสกูไม่ดูหรือเปล่าคะเนี่ยผมว่าเขาเป็นนักพากย์หรือไม่ใช่วะเนี่ย
ดับเบ้
เออ
ดับเบ้
เออ
กินใบไม้ไม่ได้หรอก แต่บอกแจ็คกี้ว่าน่ากินใบไม้
ไม่ได้ขายขำจะขายสวยแต่ดันขำก่อนช่วยด้วยโอ้โห ผมว่าขายขำดีกว่าฮะ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับถ้าขายขำดีกว่าขายสวยก็ขายกันเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปทับทางคนอื่นนะไงเออ ฮะ ฮะ แล้วเขาไม่รู้เหรอว่า มันฟังไม่รู้เรื่องครับอาจารย์ จานมันฟังไม่รู้เรื่อง ทั้งโรงเรียนจาน นั่นก็พูดไม่ฟังอะไรเลย ไอ้หนุ่มนี่ใส่หัวเลย ฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่อง นึกว่าเสียงชาวบ้านเกมไมค์ครับ เสียงวิลเลจ คอมเมนต์โคตรแรงคอมเมนต์แรงจัด เฉียบ เฉียบ เฉียบครับซ่อมเลยฮะจริงซ่อมเลยมันฟังไม่รู้เรื่องถ้าประกาศเรื่องอะไรสำคัญสำคัญยกตัวอย่างแบบโรงเรียนเราจะมีการหยุดนะจะหยุด2 เดือนนะอะไรอย่างเงี้ยสำคัญนะทำไงอ่ะ โอ้โหคงจื้อ เมื่อเธอบอกว่าเบื่อชุดกี่เผาอะ แม่ง เพลง งอคงงอคงอะ แม่งฉีกค่ะโอ้โห โอ้โห โคตรเหมือนเลยโคตรเหมือน ไอ้เหี้ยกูชอบอ่ะ โอ้ยเชี่ยเกือบตายอ่ะ เชี่ยเกือบตายเลยเนี่ย ไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยผิดหวัง ฮ่าเฉียบ เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบ กูขออีกรอบหนึ่งกูชอบมากเลยกูขออีกรอบ มันโคตรเหมือนโคตรเหมือนงอคง ยอม ยอมเลยผมดูคอนเทนต์มาเยอะนะตรุษจีนอ่ะช่วงตรุษจีนอ่ะดูเยอะอ่ะนะครับว่างก็เลื่อน TikTok อะไรอย่างเงี้ยดูเยอะแม่งอันนี้มันคือแบบมันสูงสุดแล้วเนี่ย ถ้าเป็น tier นะนี่คือการ์ด SSR แม่ง เหนือคาดนะ คงเจือคุณผู้ชม เรา follow ได้มีอะไรแปลกๆให้คุณดูเยอะจริงๆคุณเนี่ย โคตรดีเลยว่ะโคตรดีอ่ะ
อย่ามาผลักพี่สิน้อง ถ้าผลักพี่ครั้งแต่น้องได้รู้แน่ว่าพี่เป็นใคร สวัสดีครับ ผมดรสมชาตินะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมเกย์นักวอลเลย์ครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วดรนะฮะกังวลเรื่องเดียวครับ เรื่องสุขภาวะเกย์และอย่าไปรั่วแม่เล็กแซกไปหาดูด
สวัสดีครับ ดูดอะไรนะ
ดรนะฮะกังวลเรื่องเดียวครับเรื่องสุขภาวะเกย์
ดูดอะไรนะด็อกเตอร์ ครับ
และอย่าไปรั่วแม่เล็กแซกไปหาดูด
ดูดอะไรอะมันอีกนิดเดียวเองฮะ เฉียบ แม่ มันข้องใจอะดิ เฮ้ย แม่ง Assassin's Creed อะ แม่ง พ่อคงจื้อเลย Assassin มานี่เดี๋ยวนี้เขาปีนกันอย่างนี้เลยนะ เฉียบ เฉียบ เฉียบเฉียบเฉียบ โอ้ ไม่ไหวว่ะ โอ้ยจะตาย ตาแดงน้ำตาไหล ตาโอ้โห เบบี้ล็อบเตอร์คนเนี้ย ขาวเฮ้ย โอ้ ย มันอัตโนมัติเลยนะผู้ชายอย่างเราผมขออนุญาตพูดในมุมของผู้ชายแต่มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะ ผู้ชายอ่ะมันแพ้ความขาวอยู่แล้วนะ ไอ้หนุ่มแต่พี่ว่าเองอ่ะเองแพ้ไปเว้ย เองแบบ โดนกระทืบให้อย่างเงี้ย เฉียบ เฉียบ เฉียบอะแตกฮะ อะไรอ่ะ
ทนได้แค่ไหน
ฮะ
ไหวแค่ไหน
ฮะ
ทรมานได้ไหมบีบคอ
ฮะ
หน้าได้ไหม ทนได้แค่ไหน
เดี๋ยวนะ ไม่มึงรู้ปะเนี่ยว่าน้ำมันไม่ไหลอ่ะ อันนี้อยู่แก๊งโอริโอ้ปะครับ เฉียบ เฉียบครับตาแม่งลอยเป็นลูกโป่งเลย ไป ตอนนั้นทำอาชีพ เดี๋ยว แล้วไม่มีใครคิดจะเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนอะไรพวกมึงหน่อยเลยในโรงเรียน ใส่หนังสือเข้าไปยังไงอะ หรือข้างในมันเป็นหลุมดำหรืออะไรใส่เข้าไปแล้วมันหายหรืออะไร เฉียบ โห วัดดวงหน่อยอ่ะ ก็เนี่ยอ่ะก็นั่งแกว่งอ่ะ เฮ้ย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  แม่งปิ้นออกมา เฮ้ยเล็งดีๆได้ไหมน้อง เล็งดีๆดีเอ็งตั้งใจเล็งหน่อยตอนมันแกว่งอ่ะเอ็งกะจังหวะมันดีๆใครแม่งเป็นคนคิดวะ เฉียบ โอ้แล้วมันกระเด็นกระดอนเลอะพื้นเลยนะ เดี๋ยว เขาไม่ได้เต้นนะ คือไอ้เก้าอี้นวดเนี่ยมันก็จะมีไล่มันมีเลเวลของมันนึกออกว่าคุณผู้ชมก็ไล่มาตั้งแต่ก้นกบขึ้นมาจนถึงหลังมันก็ทำให้เนี่ย คือเขาไม่ได้แบบ กูปวดหัววะกูปวดหัววะ เฉียบ เฉียบครับมั่วกันไปหมดแล้วเนี่ย นาฬิกาเบนเทน
ดูครับ เป็นรายการเบนเทนนะครับ โฆษณานะครับดูรีวิวนะครับ
อ๋อรีวิว
ขายไปแล้ว4 ชิ้น แบ่งร่างนะครับ
ทำไมอ่ะ ไม่มึงจะเล่นมุกอะไรเนี่ยมึงหาก่อนมุกจะเล่นอีก ทำไม นาฬิกาเบนเทน เดี๋ยว ไอ้คนน่ะทำคลิปได้ขำก่อนนะอ๋อกูรู้แล้ว ก็ว่ามันขำอะไรของมันวะ เฉียบเอ็งจะเล่นมุกเอ็งขำก่อนมุกไม่ได้ อะไรอ่ะ อ๋อมันต้องคุมเสียงให้อยู่ในหลอด อ้าว เจ๊ครับ เจ๊ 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 เจ๊ตายแล้วครับ ลืมตา เจ๊มึงลืมตาหน่อยเจ๊
Wait, what?
มึงตายตั้งนานแล้ว ตั้งนานแล้วเนี่ย ตั้งแต่สตาร์ทเลยยังไม่ถึงเว ไม่ได้ดูอะไรเลย เฉียบ เฉียบครับลืมตามาดูอะไรมั่งไม่ใช่หลับหูหลับตาเล่น อุ้ย โอ้โหนี่ไม่เกลือเพียวพังไหมเนี่ย ยังไง ไม่แล้วเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยเนี่ย เขาไม่ใส่หมวกกันน็อกกันหรือไงเนี่ย ก็คือเกิดอะไรอ่ะไม่ต้องเบรกถ้าเบรกเนี่ยผู้โดยสารตาบอดนะ เฉียบ ผมว่าแกล้ง ผมว่าแกล้ง คือไอเต็มตุรกีมันชอบกวนตีนมันไม่ให้เราสักที เขาเลยแบบแกล้งผมอาจจะเดาผิด เรียบร้อย วายโดนเหลี่ยมวาย วายให้ง่ายๆเลย วาย วาย วายโดนเหลี่ยมวาย วายโดนเหลี่ยมวาย คมไม่หนุ่มเอ็งคมนะ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับโอเคครับ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอไหนอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับช่วงนี้ กูโดนโถมคอมเมนต์น่าดูเลยจริงๆไม่ใช่แค่ผมโดนหลายๆคนโดนนะครับผมคอมเมนต์ที่แบบใช้บอทยิงมาอะไรเงี้ยแต่ว่าผมพยายามไล่ลบไล่แบนบล็อกคำอยู่นะคุณผู้ชมนะขอโทษด้วยถ้ามันหลุดไปให้คุณผู้ชมรู้สึกรำคาญตาคือบางคนเนี่ยเล่น YouTube ดูคลิปวิดีโอเนี่ยก็อยากจะอ่านคอมเมนต์ว่าเอ้ยเขารู้สึกยังไงหรือว่ามีช็อตอะไรที่แบบชอบเหมือนกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันเห็นแล้วมันรำคาญตาเนอะผมจะพยายามไล่ลบไล่บล็อกให้หมดนะครับขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมนะ เจอกันคลิปต่อไปครับ